ใครนะคะที่กำลังตามหานะคะ ตัวสกัด เอส เอ็น ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ อยู่นะคะ มาดูตัวนี้เลยนะคะ เป็นของยี่ห้อ AKITA นะคะ ตัวนี้นะคะจะเน้นสกัดกำแพงนะคะ ด้วยที่น้ำหนักนะคะ มันเบากว่าตัวรุ่น หกห้า เอ นะคะ ที่เอาไว้สกัดพื้นนะคะ หรือบางคนก็เอาไปสกัดพื้นก็ได้นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนราคาของตัวแยก เอส เอ็ม ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะคะ ราคานะคะเราขายโปรโมชั่นเลยนะคะ ให้ราคาอยู่เพียงแค่พันกลางๆเท่านั้นนะคะ ส่วนมากเขาขายกันอยู่ สองพัน ต้นๆนะคะ ในกล่องนะคะมีแถมดอกสกัดให้สองดอกนะคะ แบบทู่กับแบบแหลมนะคะ แล้วก็มีคู่มือมีประแจ มีกุญแจหกเหลี่ยม แล้วก็มีฐานให้นะคะ สเปคของตัวนี้นะคะจะอยู่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะคะ แล้วก็อยู่ สองพันเก้าร้อย รอบต่อนาทีนะคะ วิธีการดูแลรักษาก็ไม่ยากนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีจาระบีอยู่ข้างในนะคะ ก็คือก่อนใช้งานนะคะ เราก็เช็คหน่อยนะคะ ว่าจาระบีหมดแล้วหรือยังนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะสามารถล็อกได้นะคะ ไม่เมื่อยมือกดเนาะ ไม่ต้องมานั่งแบบกดนานๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสาธิตการใช้งานกันนะคะ
โอเค เดี๋ยวช่างเริ่มเจาะเลย